อีกนิดนึงนะมันเป็นของกีตาร์ ทีนี้พอเราเสียบมันก็จะเหมือนเอฟเฟกต์เพราะมันไม่ใช่ เอาหมดแล้วผมมีอะไรพี่
เยอะแยะ
โอเคเบา กินกินกิน เบาอะไร
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขึ้นน้อยตาคาเฟ่นะครับผม กะมีเลี้ยงกันกินนี่นะครับ
โอ้ย
ขอเพลงพุ่มพวงหน่อย
กวงมาแล้ว
กอล์ฟสิบนะกอล์ฟ
สองใจตุ้ยเหรอ มาเดี๋ยวจัดให้มา
เดี๋ยวกูตั้งนาฬิกาก่อนเลย 30 เรื่องมึง
ให้ข้อยปลุกบ่ ปลุกทั้งเบิดอะ เพราะข้อยสิเอา 7 โมงเช้า
เขาไม่ต้องปลุก เขามีหน้าที่เขาตื่นเอง
นะ
พี่เพน
เขามีหน้าที่ โอ้ย
โอ้ บอกว่าพี่เพนเมื่อคืนมาไฟดับเลยว่ะ
บอกแล้วว่าจะลองดูนะ
เกินไปหัวหน้า
เออ พี่เพน Happy birthday ไฟดับพะนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
ไฟดับครับพี่น้อง ไฟดับ เอ้า เขาควรสับ
อาบน้ำอยู่แต่ห้องได้ปะ
ดับจริงจัง ดับจริงจังด้วย
เอาคือดับ
แม่นว่าเพราะว่าไฟมืดมาเลย
ไฟดับ
ผู้ใดสดปกเสาไฟฟ้าวะ
ไฟดับครับพี่น้อง ไฟดับ
ไปไหนไม่ได้
ไฟดับเลย
ไฟดับ
สิมาเซาไลฟ์สดแล้วกลับบ้านมาได้หนู มาหาบ่ไลฟ์สดบ่อยู่มาเฮา มาหาไลฟ์สดอยู่มาเฮา
เดี๋ยวไปดูไฟ ดูไฟก่อน ดูไฟก่อน
ไม่ผ่านอะไรอย่างนี้น่ะ หนูต้องอยู่ลูก จนจบงาน
ชดเชยดิ ตอนเช้าเขาก็ถามว่าน้องวินเนอร์ไปไหนคะเวลา
ไม่ได้หรอก
เขารออยู่ เขานอนรออยู่
ไม่ บอสไม่ยอม บอสไม่ยอม
ใคร
ต้องอยู่ให้จบ
ไปด้วย
ไปเอาแก้วมา
โอ้ แสดงว่าไฟในบ้านดับหมดเลย บ้านดับหมดเลย เราไม่มีอยู่ โอเค เดี๋ยว
บอส